ขายงัวส่งควายลูกยังจำได้บอกเคยลืมเลือนเป็นเหมือนคำพ่อเตือนเปรียบเสมือนกำลัง
บอกน้องว่าเนี่ย
ต้อนรับทีมงานแหล่บัวหลวงครับช่อง
ใจ
เออ
YouTube นะครับนำทีมโดยแหล่บัวหลวง
มาเรียนบาง
แมนครับผม
ครับน้องป้อมน้องนุ่มและก็
กอกบอกเคยนอก
ครับผม
น้องนุ
เลว
นะครับ
ไหล
และช่องไอ้ของช่องนครอินทร์น้องนุ่งไปได้ใช้มาเล่นกับฝากค่ายไปเลยฝากคอกไป
นี่ นี่ละนี่ละในช่องคอกควายปริญญาเลยละครับพี่น้องครับ
เนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศแบบบ้านๆเฮา
มาเที่ยวป่ายังไม่ได้ตัดหญ้าดอก
ไปโอเคพี่น้องไปมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว ช่องนครอินทร์เพิ่นไป รับเอาพี่น้องเลย
โอ้ยตกเอา ยอดสับสบอวะ
เอาพี่น้องไต่ขอนมาเลยพี่น้อง ไต่ขอนมาแล้วอู้
ใส่ขอน
ป้อมเลยนี่
แต่ว่าบ่เป็นหยางมันมีน้ำ
อ่าตามมาพี่น้องตามมา
ครับ
ไปนี่ ไปนี่
แนะนำตัวชื่ออะไรครับ
ชื่อยังครับชื่ออะไรครับ จิมมี่เนอร์ครับ โอ้จิมมี่เนอร์มี
G minor
จีไมเนอร์พูดครับเดี๋ยวสิลูกจีไมเนอร์ครับ
มีสารพร้อม ลูกชายช่อนนครดินพี่น้อง
อ๋อ
ลูกชายจะของข้างเพิ่น้ของขอกเพิ่น
โอ อากาศดีขนาดพี่น้อง ง่ายเลยครับพี่น้องบรรยากาศ อืม
เอารถออกทำความสะอาด
สวยงามเลยครับ
มาแล้วก็จะทำความสะอาดเอา
ถุงเก็บเลยถุงน่ะ
ขายงัวส่งควายลูกยังจำได้บอกเคยลืมเลือน
อัน อันต้นไม้โคกไว้นะนะเด้อล่ะ
เป็นเหมือนคำพ่อเตือน
ทุ่งหน้า พ่อกับใส่กิ่งไม้นี่แหละ
เปรียบเสมือนกำลัง
เอาหาได้น้ำทองไห้ท้องหน้า ต้นปลูกต้นไม้ก็มีฟืน ก่อไฟเอาอันนี้
กอกับดังคือกันบ่
อันเดียวกัน
โอ้คือกันเนาะ
แมน
มื้อนี้แหล่บัวหลวงมาเบิ่งช่อนนครดินพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามเบิ่งเพิ่นก่อไฟนะพี่น้อง
และ ก่อไฟเฮากับสีดัง
มาขอค่อยเพิ่น
ขอกล้วยเพิ่นได้มาหั่งเพิ่นพี่น้อง
ขอค่อยอันหมองที่สอง
อืมหม่องที่สองเพิ่น
เฮาสิ เฮาจะเอาใส่ฟืนหน่อยนี่อ้อยเขาเรียกว่าไม้อ้อยไฟ
ตัวได้บ่คำบ่อ้อย
อ้อย
อ้อยกับตัวคือกันบ่คล้ายๆกันแล้วเนาะ
บ่ บ่อ้อยอ้อยเนี่ยมันคนละแบบอ้อยเนี่ยคือหมายความว่าล่อเนี่ยละ
อืม
ล่อให้มันเป็นเชื้อไฟแบบอ้อยเนี่ยภาษาอีสาน ภาษากลางเนี่ยนะที่แปลว่า อ้อยเนี่ยคือการหลอกล่อหลอกล่อเอาฟืนหน่อยมาอ้อยให้มันติดฟืนใหญ่
โอ้แม่นของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ให้มันติดทาน
เด็กน้อยรุ่นใหม่ดังบ่เป็นดอกจักเปิดแก๊สเป็นหรือบ่
อันของเฮาของเฮาบ่จำเป็นเฮาบ่ใส่แก๊ส อันนี้พี่น้องนั่งอยู่คอกควายปริญญาสวนป่าหกไร่ มีต้นไม้ทุกชนิดอยู่นี่เดี๋ยวมีโอกาสสิพายางเบิง ไม้พยุงหลายอยู่นี่พี่น้องไม้พยุงประมาณสามสี่ร้อยต้น ปลูก สองปีก็มีสามปีก็มีห้าปีก็มีหกปีก็มี ตะเคียนทองประมาณร้อยกว่าต้นยางนาประมาณสามร้อยกว่าต้น อ่าคอกควายปริญญาเนี่ยคือคอนเซปต์ก็คือการทำสวนป่า ผสมผสานกับสมุนไพรสมุนไพรไทยครับพี่น้อง คอนเซปต์ก็คือโคกหนองนาป่าเห็ด ตั้งใจเห็ดป่าเห็ดละโงก ปีนามากินเด้อเห็ดละโงกออกแซวละเห็ดปวกปีนี้ออกหลายเก่า
นี่หนูยังน้อนี่ดังไข่นี่
เมนูปิ้งย่างเห็น สหายโอเล่ศิลปินโอเล่เพิ่นไปเล่นดนตรีอยู่ตลาดนัดเพิ่นซื้อเนื้อหมูมาเพิ่นสิเฮ็ด ผ้าหมูใส่บักลิ้นฟ้าบ่จักปุ่นบักลิ้นฟ้าซึ่งต้น
ลิ้นฝ่าก็ลิ้นใหม่อันเดียวกันนี่เนาะ
อันเดียวกัน
โอ้ที่อันพวกไอ้คนจบไอ้ทนายมันเอามาใส่บานบ่
เด้อนั่นแหละ
โอ้ มันอยู่นี่วัดที่สนี่
มันอยู่ในต้น เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มีมีดปะล่ะ
ใช่ล่ะกระเป๋าอ่ะ
นี่นี่แค่เตือนมาเนี่ย
โอ้ยังมายังกระเตือ
อันนี้ลิ้นแม่นบ่ครับ
อะไรมึง
ครับ
อืม
เขาที่ย่างครับย่าง
มักอย่างเนาะ
มักเนี่ยมัก
ยากยางดิน
คนมักกับมักเรียบร้อยมักส่งหอมเลย
อืมโอเคครับ
ไม่กระถิน
หมักเรียบร้อยครับ
นี่สารไปหมดเลย อะไรมาหมดเลย
โอ้ยครับลิ้น
เอาลีงามเด้อน้ำไปแล้ว
มาเบิ่งเบิ่งขอเบิ่งมีดนะครับเนี่ยอันฉุกเฉินเนาะอยู่เที่ยงหน้านะครับเนี่ยโอ้มีดอืม
ครับ
ลืม
แน่นอนครับ
พากันบ่ได้เอามีดมา
มันลืมแต่ว่ามันก็มีมีดเฉพาะกิจอยู่
เรื่องมีด เลยใช่
โอ้เขาดีเนาะ
ครับ
การบูรณาการ บูรณาการเชิงลุก
ไปรอบบางอย่างครับบัดนี้
ไม่ใช่เชิงไม่ใช่อันนี้เล่นคอนเสิร์ตก็ได้
คอนเสิร์ตก็ได้
นอนดูดาวก็ได้นะครับนอนพิงดาวยังมือแรง
ที่มองไอ้เคยไอ้ไล่สดไปให้ยังไปเนาะ
แมนแมน
พี่น้องได้ที่ติดตามไอ้ช่องนครดินก็สิเห็นอยู่เนาะแม่นบ่เออ
ที่เห็นเห็นใต้ขอนมากคือเก่า
แม่น
ใต้ขอนมากแล้วก็ ตัวนี้เขาเรียกว่าชานกลางนาภาษาไทยเอิ้นชานกลางนา บ้านเฮาว่า มองนั่งกินข้าวแรงนะครับ
สั้นบ้าน
เป็นหยังเนี่ยว่านั่งกินข้าวแรงข้าวเช้าก็ได้ทันบ่แดด
ตอนแรกเขาต้องคำคำ
ข้าวแรงค่ำๆแดดร่มลมตก ปกติก็
บรรยากาศบรรยากาศพี่น้องอันนี้ยังไอ้
อันนี้ก็
ปูปูยังเกาะ
หมออันนี้มันเห็นตู้หัวพญานาคก็เลยเอามาเอามาเอามาไว้ไม้เกตเป็นไม้แกลลอน ไม้แกลลอนไม้เกตอยู่มาบนน้ำบนาสิต่ำกว่าห้าหกสิบปีเลยล่ะแข็ง กินข้าวแรงก็ได้ กินกาแฟก็ได้ ปาร์ตี้เล็กๆอบอุ่นอบอุ่น
นอนเบิ่งอัน
นอนบังดาว
นอนเบิ่งดาวก็ได้บรรยากาศรอบๆเบิ่งไป
ดาวเดือน แมน อันนี้เจตนาเลยได้เนี่ยเสาปลูกไว้หลายๆสำหรับผูกเป ผูกเปนอน
ให้พี่น้องมานะให้พี่น้องช่อนนครดินกันมา
อ่า พอดีพอดีช่อนพี่น้องเจ้าหน้าที่อนุรักษ์หลาย พอดีเป็นจิตอาสานำจิตอาสาเป็นประธานรักช้างรักป่าของอ่างลือใน เจ้าหน้าที่อนุรักษ์คนมากเขาก็จะผูกเปนอนตรงนี้ การบรรยากาศ
โอ้วันนี้นอนนี่เลยวันนี้
บรรยายไปนำรถมึง
ใหม่ อันนี้ลิ้นงัวครับพี่น้อง มื้อนี้สิเมนูปิ้งย่างเลยสิก้อยว่าซั่น ก้อยก้อย
เอาดิบหรือว่าเอาสุกเอาสุกวะ
โดย โดยกุ๊กศิลปินโอเล่โสทิม
เอาดิบจะง่อยป่ะล่ะ
เอาเฮิมเฮิม
เพิ่มนะ
เฮิมเฮิมจักน้อย มันยังบ่แข็ง
อันนี้ย่านหูดับ
บ่ดับดอก
บ่อันหมูแม่งเนาะ
อืม
ป้อม
บรรยากาศท้องหน้าพี่น้องครับ ง่ายๆทานกะ เอาไม้กิ่งไม้ในป่าเนี่ยแหละมาเผา บางเทื่อก็ ไอ้เขาเอิ้นหยังเนาะลด ลดภาวะโลกร้อนบ่ลดการใช้แก๊สบ้างบ้างเนาะ ทานมันสิปิ้งเนื้อปิ้งหยังย่างเนื้อย่างหยังมันสิหอมกว่ากว่ากว่าแก๊สเด้ เฮ็ดกับข้าวทุกอย่างสิแซ่บกว่าใส่แก๊ส แต่ว่าแก๊สมันสิสะดวกสบาย บางเทื่อชีวิตก็บ่ต้องฟ้าวนะ slowly บ้าง นั่นบ่แลบ่หลวง ชีวิตบางเทื่อมันก็บ่ต้องเร่งรีบมากพี่น้องครับ ค่อยๆไปทำมาหากิน
อันนี้ อันนี้เมนูนั่นก็ก้อยบ่
อันนี้เป็นน่าจะเป็นก้อยใส่ใส่บักลิ้นฟ้าบ่
เอาพาพี่น้องมาดูเบื้องนั้นเป็นยังไงคุณไป
บักลิ้นฟ้า
เรียนภาพ
บ้านเฮาแหละทุกอย่างมันสิมาอยู่กับปอมกับมีอันนั้นอันนี้ก็มี นาจีโน่นก็มีจีโน่นจีโน่นนี่สิกิน จีโน่นมันสิกินต้นจาน แล้วก็ตีกินต้นใน ต้นลำดวน แล้วก็ ต้นในนี่นะกับพี่เขาควาย จีโน่นเต็ม แย่บางจีโน่นก็บอกเลย อลังการเนาะ
อ่ะยาสูบยาสูบ
บ่เป็นหยังเอา
บ่บ่ทายเพื่อนแหลนเลย ฝนตก ปล่อยฟ้องในรถดิ
ขายงัวส่งควายลูกยังจำได้บอกเคยลืมเลือนเป็นเหมือนคำพ่อเตือนเปรียบเสมือนกำลังใจ มาเรียนบางกอก
เราอยู่ท้องหน้า
ขาหมูทองหน้าคอกควายปริญญาครับผม
บอกเคยนอกคอกเลวไหล
ครับพี่น้องบรรยากาศเป่าตรงหน้า คอกควายปริญญา เนี่ยต้อนรับ แหล่บัวหลวงช่องแหล่บัวหลวงยูทูบครับศิลปินโอเล่โสทิม ก็ทีมงานน้องนง น้อง จากทีมงาน น้องนงน้องป้อมมันเป็นตากล้องแล้วก็น้องนม แล้วก็น้องนก เมื่อนี้ท่ามกลางสายฝนอยู่ขอบควายปริญญาครับพี่น้องครับซุ่มเย็นซุ่มเย็น วันนี้มาได้พี่น้องกินข้าวมาเนี่ยกินข้าวท้องหน้าทั้งกัน ฝากพี่ฝากน้องกดซับตะไคร้เป็นกำลังใจให้ ทั้งช่องแหล่บัวหลวงแล้วก็คอกควายปริญญาช่อง YouTube นั่นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนฝากความห่วงใยไปทั้งพี่น้องที่ ตอนนี้ประสบภาวะน้ำท่วมเพราะว่าจะเป็นทั้งใต้ทั้งเหนือทั้งอีสาน พวกเรา กลุ่มศิลปินเล็กๆเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องนะครับ ดูแลกันช่วงสภาวะโควิดจริงๆอยากไปซอยพี่ซอยน้อง ซอยน้ำท่วมแต่ว่าด้วยสภาวะวิกฤตโควิดยากหลายพี่น้องครับ เป็นไงก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆครับพี่น้องครับสู้ๆบัวหลวงสู้ๆเนาะเอามื้อนี้ก็ ดีอกดีใจจะมาเยี่ยมคอกควายปริญญาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ช่องแหล่บัวหลวงก็รู้จักกับไอ้คอกควายปริญญาเพิ่นล่ะแต่บ่มีโอกาสได้มา เยี่ยมยามเพิ่นจักเทื่อเนาะพี่น้องครับเฮามามื้อนี้พบกับทั้งบรรยากาศฝนตก ก็ได้บรรยากาศฟิวรอบๆข้างก็ขอบคุณขอบคุณคอกควายปริญญาเพิ่นที่ต้อนรับพี่น้อง ก็ฝากช่อง คอกควายปริญญาครับช่องแหล่บัวหลวงพี่น้องแล้วก็ น้องนุ่งเพื่อที่หาบ่ได้คืออีกผู้หนึงพี่น้องขอบคุณครับ ตัวเลขว่าผมเป็น ฝากช่อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ประชาชนยศประชาชน ประชาชนคนธรรมดา ประชาชนรักประชาชน ประชาชนคนธรรมดา ลองคิดดูเราเกิดมาเพื่ออะไร เกิดแก่เจ็บตายมีให้เห็นอยู่ทุกวัน